ได้ฟังลำเพลินแล้วมันสะเวินหัวใจ มาเต้ยสะเดิดกันดีไหม แฟนๆ หญิงชายมาสายนาน
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้อง นี่ครับพี่น้องเนาะวันนี้ผมตั้งใจไว้ครับ ว่าเมื่อคืนเนี่ยผมเห็นแล้ว ผมตั้งใจจะมาคุยกับเด็กคนนี้ เขาเป็นใครมาจากไหนบ่ฮู้แต่ผมรู้สึกว่าผมถูกโฉลกแฮงผมได้เกริ่นไว้ตั้งแต่น้องเขาเล่นเกมเมื่อคืนนี่แหละน้องเพิ่งมาวันแรกเมื่อคืนนี้ พี่น้องคิดว่าเป็นไผครับพี่น้อง ผมเกริ่นไว้แล้ว เพราะว่าผมตั้งใจแน่นอนว่าถ้ามาตอนเนี้ย พอดีเป็นจังหวะพี่น้องมาเจอครับเนี่ย นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องครับ อาจจะเห็นทั้งช่องทางของบอสลงแบบวับแวมๆแล้ว แต่เรามาทำความรู้จักกันให้สนิทใจดีกว่า รายงานตัวนี้ล่ะ
สวัสดีค่ะ FC ของบ่าวตุ้ยนะคะน้องน้ำหวานสุปรียาค่ะ ปีนี้สังกัดอยู่กับสาวน้อย เป็นปีแรกหาประสบการณ์นะคะ
น้องน้ำหวานเนาะ
แม่นค่ะ
มันสีหวานบอพี่น้องถ้าโปรดติดตามเพิ่งมา
เพิ่งมา
สดสดร้อนร้อนๆมาจากไสนี่
แม่นค่ะ มาจากอำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา
ป้าไทยแสดงว่าส่วนหนึ่งก็น่าจะรู้จักสาวน้อย น่าจะเป็น FC อยู่นิดๆ
ไปเล่นดู๋อยู่ค่ะทางนั้น <chuckles>
โดยเฉพาะอีหลาของอิงแน่เนาะนนนี่นั่นแหละครับเบิดวงเนาะส่วนมากบ่าวตุ้ยสิอยู่ประจำอยู่วงสองแต่วงหนึ่งวงสองกับบริต่างกันเพราะว่าเคยอยู่
แม่นค่ะ <chuckles> อ๋อ จ้ะ
น้องน้ำหวานนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ 26 ปีค่ะ
26 ปีโอ้กับพอดีตัวล่ะบ่เท่า
บ่ทันได้เฒ่าเนาะค่ะ <chuckles>
บ่เด็กน้อย กำลังพอดีไหมพี่น้องครับสถานะบ่ถามครับ ระดับนี้เขาต้องมาหาเงินหาค้ำอยู่แล้วเขาก็ต้องโสดอยู่แล้วพี่น้อง เขาไม่ได้มาหาแมนบอ
แม่นอยู่ค่ะ ตั้งใจมาหาเงินเนาะค่ะเนาะ <laughs>
นั่น อีดีเด้อ แมนบอ
แม่นค่ะ
ตั้งใจเก็บเสื้อผ้าจะใส่กระเป๋ามาสาวน้อยโดยตรงเลยปีนี้
แม่นค่ะ
ที่ผ่านมาพอตุ้ยบ่ถามว่าผ่านไหนมาบ่ถามเด้อเอาปัจจุบันดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ตั้งใจมาโดยตรงเลยบอไม่ได้มาออดิชั่นสมัครกับใครนี่
ใจมา แม่น
ยิงตรงกับใคร
พ่อโจ พ่อโจเป็นคนทักหา
เฮ้ยจริงเหรออุ้ยขนลุก
แม่นค่ะ ตั้งแต่ พ่อบอกว่าอยากได้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ
เคยเห็นที่ไหน
<chuckles> ไปเจอหนูอยู่ไอ้งานบุญบ้านครูไก่ค่ะ
เอ้า
แม่น ก็เป็นครูไก่กับพ่อโจ
พ่อโจทักหาเอาพี่น้อง
ทักหาแม่นค่ะ
อุ้ยข่อยคือขนลุกแกเรื่องจริงเหรอ
<chuckles> แม่นค่ะ
อันนี้พี่น้อง
พ่อโจทักหา
พ่อโจทักหาเลยนะแต่หาเขากับ
แต่ว่า
ติดภารกิจโน่นนี่นั่นเนาะ
แม่นค่ะ ปีนี้ก็เลยตัดสินใจเคลียร์ปัญหา
เคลียร์ ทุกอย่าง
แล้วก็มาหาพ่อเองเลย <chuckles>
ตำรวจคือว่าเป็นตาดีใจแต่อยู่ให้ได้เด้อพี่น้องครับผมบอกเลยครับตัวจริงสวยมากขนาดหน้าสดๆให้ใส่ฟิลเตอร์บ่นี่ให้พ่อใส่ฟิลเตอร์บ่
<chuckles> แม่นค่ะ ใส่ให้หนูจักหน่อยแหน่ก็ได้ค่ะ <chuckles>
อายุพอดีเลย
ค่ะ
26 แล้วมาตอนนี้แล้วหนูยังไง หนูได้พัก อยู่กับใคร
พักในบ้านพักเลยค่ะ
อ๋อ อยู่บ้านพัก
แม่นค่ะ อยู่ในบ้านพักนำหมู่เลย
เพิ่นให้ฮู้บ่สโลแกนสาวน้อยคือ ศิลปินก็ต้องฟ้อนเล่นเต้นรำ
ใช่ค่ะ
ตั้งใจก็คือเต็มใจไหม ถ้าซ้อมเพิ่นให้เต้นเนี่ย
ทำได้หมดเลยค่ะ
ได้แม่นบ่
แม่นค่ะ อันนี้ประมาณทุ่มหนึ่งกะนัดซ้อม หนูก็จะได้ไปเปลี่ยนชุดมาซ้อมเต้น
เมื่อวานเนี่ยก็เพิ่งมาสดๆร้อนๆ จากลงจากเครื่องสูบหญ้าเลย เครื่องตัดหญ้า <laughs> ว่าไงเฮ้ย มันสด
ๆ ลงจากรถซาเล้งมาเลย
<laughs> บาดนี่ก็เก็บเสื้อผ้าคือแบบยัดใส่กระเป๋า
แม่นค่ะ
มาฝากชีวิตไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้เด้อ
แม่น
อยู่ให้ได้เด้อ สวยอีหลีพี่น้องเนาะ สวยจริงๆ พี่น้อง ผมบอกเลยว่าสวยมาก ถามได้บ่ ชัดๆ ได้บ่ ส่องบ่าวตุ้ยอยากเป็นไง
ได้ค่ะ
มีชุดมานำเขาอยู่บ่
<laughs>
เอามาตรง
ชุดกะมีชุดเดียวคาคิงนี่แหละค่ะพ่อ
ๆ ชุดเพชรชุดหยังนี่นะ
แม่นค่ะ
แล้ว
ที่เป็นชุดเพชรลำเพลิน
อ๋อ ชุดลำเพลินนี่บ่
แม่นค่ะ
แล้วปกติก็มีกับ คือว่าอยู่อันบ่โดนเนาะ ก็อยู่อันและประมาณคณะสองคณะเนาะ แม่นบ่
แม่น
ที่ผ่านมา อันนี้บ่เว้าหาดอก บาดนี้เอาสิเฮ็ดจังได๋บัดนี้ก็พี่น้องเบิ่งทรงก็คือแบบ ถามว่าพร้อมก็ไม่ได้ 100% หรอกเนาะ
ยังบ่ 100%
มีภาระหยังบ่ เฮาเป็นลูกคนที่เท่าไหร่เนี่ย
ลูกคนโตค่ะ
คนโต มีพี่น้องกี่คน โทษเด้อ
มีพี่น้องสองคน มีน้องสาวคนหนึ่งค่ะ
เขาคือเว้าเรื่องนี้มันเป็นทำในตาเศร้าแถมเป็นจังได๋ เว้าให้ฟังแหน่ เราเป็นตัวหลักไหม เราเป็นแบบนั้นไหม
ค่ะ ก็เป็นเสาหลักค่ะ
จริงบ่
ครอบครัวก็บ่ได้อยู่นำกันแล้ว
คือ
ต่างคนต่างอยู่ คือพ่อกับแม่แยก
อ๋อ ขอโทษครับ พ่อถาม ค่ะ หมายความว่าหนูก็ส่งให้ ตอนนี้อยู่ทางแม่บ่ ส่งให้แม่บ่ ต้องหาเงิน
ไปคนละทางเลยค่ะ กะหนูกะหาขวนขวายหาผู้เดียว
เอาอีหลีบ่
แม่นค่ะ บ่ได้อยู่กับพ่อ บ่ได้อยู่กับแม่เลย
ก็ถามว่าสุขสบายก็ไม่เลยนะ ใช่ไหม
บ่เต็มร้อยค่ะ ยังไม่เต็มร้อย
เออ แอดมิน ชุดเพชรนี่มันเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ค่ะ
มันฮอด 5,000 บ่ 5,000 8,000 บ่ เฮา พ่อก็บ่ค่อยฮู้แหม
ชุดลำเพลินหนูก็บ่ฮู้ค่ะ เพราะว่า
เพราะว่าของหนูถ้ามัน
มันเป็น
ขอนแก่นเนาะ
ชุดขอนแก่นแม่
มันเท่าไหร่ตอนนั้นที่เอามาน่ะ
กะซื้อ สิเป็นซื้อ ส่วนมากซื้อมือสองต่อเขา
กับเท่าไหร่
ประมาณ
5,000 3,000 ถึง 5,000
แม่นค่ะ แม่นบ่ 3,000 ถึง 3,500
อันนี้บ่ได้ว่านั่นเด้อ ก็คือพ่อตุ้ยน่ะเป็นคนที่แบบอยากสหล่อนะ อยากถาม เพราะว่าบ่ได้ว่าเจ้าของมีมั่งมีหรอก เพียงแต่ว่าอยากถามว่ามันเป็นจังได เพราะว่าเห็นมา ยิ่งมาคนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
แม่นค่ะ
ป๊า
ถามได้ค่ะพ่อ
ถามได้นะเนาะ
ถามได้ค่ะ
เอ้า ชุดเดียวกัน มันเป็นกับ ถ้าเป็นทางขอนแก่นก็จะเป็นชุดยาวสิ ทั้งนั้นน่ะ
แม่นค่ะ มันมีแต่ชุดยาว
เอาอีหล่าสิบ่ได้ตัดบ่สลูก
คันบ่มีอีหลีก็สิได้เอามาตัดสั้นแล้วพ่อ
โอ้ ทำมือสองเนี่ย พอรู้อยู่ใช่ไหม 3,000 5,000 พอได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
เอ้า เอา เฮาจั่งคุยกันเนาะ บาดนี้ แล้วตอนนี้ก็คุยกับบอสโจเรียบร้อยเนาะ พอเห็นลงแล้ว พ่อโจก็คุยรายละเอียด ส่วนนั้นจะไม่สอบถาม คือเรียบร้อยแล้ว คือหนูก็อยู่นี่ อยู่กับครูไก่
แม่น อยู่กับครูไก่ค่ะ
เออ อยู่ในบ้าน อยู่กับแม่เป่งเลยตัวนี้
<laughs>
เรากินข้าวกินน้ำจังไหนนี่ เฮาเอารถหยังมานี่ เฮามีรถมีลาหยังบ่
บ่มีค่ะ กะไปกับครู
จริงๆ บ่
แม่นค่ะ ไปกับครูไก่
ก็แสดงว่าเพิ่นพาไปไสก็ต้องไปนำเพิ่นตัวซะนี่
แม่นค่ะ
ครูไก่ภาระหน้าที่เราหลายเด้ ก็บางเทื่อก็ต้องซื้อกินแหน่ บางเทื่อก็สั่งเซเว่น บางเทื่อกินข้าวครัว
แม่น
ก็ต้องตามนั่นเนาะ บัดนี้มีอะไรที่หนักใจไหม อ่ะ ถามตรงๆ ตอบตรงๆ นะ มีที่เราคิดไว้ไหม เพราะว่าก็บ่น่า ยังบ่ทันฮู้หยังแม่นบ่ตอนนี้
บ่ทันฮู้หยังค่ะ มาแบบสดๆ ร้อนๆ นี่เลย มาแบบว่า มาตั้งใจมาหาความรู้ มาหาประสบการณ์อีหลีค่ะ
แล้วเราคิดไว้บ่ เห็นแต่ในคลิปแม่นบ่
เห็นแต่ในคลิป
แล้วเพิ่งมาเห็นตรงของจริงเป็นจังได ใหญ่บ่
ใหญ่ค่ะ ใหญ่ แต่ว่ามันเคยมีมารอบหนึ่ง มาเซอร์ไพรส์ตอนที่ว่าไลฟ์สดของพี่แมน ที่ตอนปี 2
อ๋อ
เคยมารอบ
เคยมาโดมครั้งนั้น
แม่นค่ะ
ตอนนั้นมันยังไม่เต็มอย่างนี้เนาะ
แม่นค่ะ ยังบ่ทันได้
จำได้ละ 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 แต่เราอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่ ยังเด็กน้อยอยู่มั้ง มานี่มีอะไรหนักใจไหม มีอะไรคิดแบบ เฮ้ย มีหยังบ่ อ่ะ ถามตรงแบบเหมือนมีหยังในใจบ่ แบบว่าเฮาสิเฮ็ดได้บ่ โน่นนี่นั่นบ่ อ่ะ มีความกดดันอะไรไหม
มีบ่ กะมีอยู่ค่ะ เพราะว่าคือว่าล่ะค่ะ มันใหม่ซุอย่าง หนูต้องมาเรียนรู้ใหม่เบิด แต่ว่าคันจั่งใดกะพร้อมที่สิรับเต็มที่ ให้เฮ็ดหยังกะเฮ็ดเบิดค่ะ ร้องเล่นเต้นรำได้หมดเลย
เด้อ ค่ะ อยู่ให้ได้เด้อ
ร้องเล่นเต้นรำได้ แต่ว่าสิออกมาดีส่ำใดกะสิเฮ็ดให้มันเต็มที่ค่ะ
เฮาก็ 25 26 พอดีเนาะ อีกอย่างก็คือน่าจะเคยได้ยินบอสเมื่อวานเพิ่นบอกว่า ถ้าเราคิดดีทำดีอ่ะ FC สาวน้อยอ่ะ สิ่งดีๆมันตามมาแน่นอนนะ เชื่อไหม
เชื่อ
เชื่อ
ไม่ว่าแต่คณะสาวน้อยแต่ทุกคณะเนาะ พี่น้องครับ ฝากติดตามน้องน้ำหวานสุปรียาเนาะ
แม่น
ตอนนี้น่าสิยังบ่ทันมีช่อง แต่หะมาติดตามได้ตอน ถ้าอยากเจอแบบหนูจะไลฟ์สดทางเฟซใช่ไหมส่วนมาก
ส่วนมากจะเป็นทางเฟซแล้วก็
ติ๊กต็อก
ต่อ แม่น
อ่ะ ขอเฟซก่อน พี่น้องครับ
ค่ะ
น้ำหวานสุปรียาเด้อพี่น้องนี่ เอา ฝากติดตามลูกสาวนะพี่น้อง เอาคือสวยแท้ เอา
แต่งหน้าขึ้นก็สิประมาณนี้
เอาตรงปกไงล่ะสู
เอา
เอาตรงปก ตรงปกนะ
แต่งหน้า
เราติ๊กต็อกเหรอคะ
ค่ะ
พี่น้องครับ ตอนนี้น้องก็มีสองทางนี้ครับพี่น้อง ไปติดตามหลายๆเด้อ
ทั้งเฟซทั้งติ๊ก
ผมว่ายังมีหยังมากกว่านี้ที่น้องสู้ชีวิต แต่ผมบ่คุยหยังหลายดอก เอาเป็นว่าพี่น้อง
ต่อประมาณนี้ค่ะ
โอ้ คนดังตัวนี้ตั้งตัว 30,000 ตัว เอาพี่น้องฝากกดติดตามด้วยบ้าง นี่ เพราะว่าผมว่าสำหรับผมนะ เด็กคนนี้อะ ต้องมีอะไรดีอะ ไม่งั้นบอสโจไม่
โอ้โห
ไม่งั้นบอสโจพ่อโจไม่อันนั้นหรอก ต้องมี พิเศษอะ จังใดก็สู้ๆ เด้อ เป็นกำลังใจให้เนาะ น้ำหวาน สุปรียา
แม่นค่ะ
อยู่นำสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเด้อ สู้ๆ ทั้งวงสองก็เป็นกำลังใจให้เก่า
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็สิมาหา
ได้
เผื่อมีผู้ใจดี เนาะ
จ้ะ
เอาสู้ๆ ได้หล่ะเด้อ
มาแล้วก็ต้องสู้ค่ะพ่อ
นี่ เอา สู้นิ้ว สู้นิ้วสู้นิ้ว
สู้ค่ะ
เอาครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อใหม่ มีครับพี่น้อง น่ารักมากพี่น้อง น่ารักจริง ผมอยากให้เป็นนั่นนี่ตลอดไปเลยพี่น้อง นี่ผมนี่ น้ำหวานสุปรียาพี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อใหม่น้อง เห็นครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ